สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งภาพบรรยากาศ วัดป่าปากโดม อันนี้เป็นจุดขายดอกไม้ร้านแรกๆเลยครับทางเขา คิดว่าทางในมันจะบ่มีเพิ่นว่า ไปฮอดทางในแล้วปัดโธ่อาญะอยู่ร้านขายดอกไม้ละหลายเอาเหลือ อันนี้เป็นจุดพระประธานที่เพิ่นมีไว้ข้างองค์ปู่องค์ย่าพญานาคซ้ายขวาครับ แต่ว่าคิดว่าน่าจะถ่ายมาข้างเดียวนี่ล่ะคือลืม อันนี้เป็นอุโมงค์ทางลงไปให้อาหารปลาครับ เพิ่นเฮ็ดงามเข้าท่าอีหลีแหม เบิ่งคือธรรมชาติอีหลีอ้อหลอนี่ย่างลงมาฮอดทางลงนี่ มันก็สิมีน้ำอยู่สุดๆนี่ครับ ตอนนี้มันย้อนแสง แล้วก็มีปลาตัวบักใหญ่หนึ่งลอยอยู่หั้น อันนี้เป็นองค์ปู่องค์ย่าที่